สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับ เพราะว่า deck มาริที่ตั้งใจจะทำไว้ครับ มันยังไม่เสร็จนะแล้วก็อย่างที่เห็นครับมาใช้ ยู อาร์ แบบเยอะมากๆนะ ต้องใช้เวลาแบบเก็บนู่นเก็บนี่นิดหน่อยครับ แต่ว่าคงไม่นานหรอก เพราะงั้นตรงนี้ระหว่างที่ไม่ไปทำครับ เราพูดถึงวิธีการต่อสู้กับมาริสดีกว่านะ เพราะว่าปัญหาของทุกคนที่คิดว่าเจอกันตอนนี้ครับก็คือมาริสนะ เล่นกี่ครั้งก็เจอแต่มาริสเนี่ย แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดพอรู้วิธีขัดครับ เราก็พอจะ get idea อะไรประมาณหนึ่งบ้างนะ เวลาสู้ก็จะได้แบบพอมีเรี่ยวแรงไว้ต่อต้านบ้างครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะพูดถึงในกรณีที่เราเริ่มก่อนนะ เพราะถ้าเกิดเราเริ่มก่อนเราก็จะมีโอกาสได้ต่อต้านบ้างครับ แต่อาจจะได้ set board ด้วยนั่น แต่ว่าถ้าเกิดเริ่มหลังปุ๊บเนี่ยเราต้องหวังพึ่งแค่พวก hand trap อย่างเดียวนะ ซึ่งมันจะค่อนข้างลำบากครับ แล้วก็ก่อนอื่นครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ที่ไปดูดูมาครับดูมาจากหลาย ๆ ที่เงี้ยและคิดว่าวิธีพวกเนี้ยครับคิดว่าน่าจะพอเข้าท่านะก็เลยแบบเอามาแบ่งปันกันน่าจะแบบรู้ไว้บ้างนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ คนที่มาดูคลิปเนี้ยครับถ้าเกิดเป็นผู้คนที่ดูประจำอยู่แล้วก็ได้ดูคลิปเมื่อวานใช่แต่แต่ว่าสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ครับอยากให้ไปดูคลิปเมื่อวานครับเป็นเทียบจากแบบว่าพาจัด deck มาลิสนะอยากให้ดูแค่ช่วง combo แรกครับ combo ที่เริ่มจากดอเมาส์ครับเราจะยึด combo นั้นเป็นหลักครับดูให้จบปุ๊บใช่เราจะได้พอ get ว่า combo มัน run ประมาณไหนอะไรจะอยู่ตรงไหนบ้างนะเวลาอธิบายตรงนี้ครับมันจะได้เข้าใจง่ายขึ้นครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะก็ดูไว้ก่อนจะได้ get ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวพอจบจากโซนนี้ส่วนนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะพูดถึงใน combo จริงกันครับว่าเวลาเราใช้อะไรขัดตรงไหนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเพราะงั้นตรงนี้ก็ เอาไว้รู้กันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะก็เดี๋ยวเราพูดถึงพวก hand trap ขั้นแรกก่อนครับเป็น hand trap พวกใบคลาสสิกนะพวกอุลาระใช่ไหมชี้นิ้ว แล้วก็เป็นพวกแม็กซีแล้วก็นิบิลุก็ใช้ได้นะส่วนอิมเบอร์ก็ใช้ได้เหมือนกันถึงเขาจะใส่มาน้อยก็เถอะอ่ะตัวนี้เอาเป็นอุลาระก่อนครับใบแรกนะอุลาระก็มันจะไม่ค่อยมีจังหวะให้โยนเท่าไหร่ครับเพราะว่าจังหวะที่โยนได้อะมันก็จะมีแค่ตรงที่ตัวสีแดงนี่เลสแลนซอมครับมันจะ search เวทมาลิขึ้นมือครับก็ส่วนใหญ่จะ search field ใช่ถ้าเกิดเราโยนตัวนี้ปุ๊บและถ้าเกิดเขาฟุกไม่มี field จริงๆเนี่ยมันก็จะหยุดได้นิดหนึ่งนะ แต่ว่าใครจะรู้ใช่เขาจะมีท่าต่ออะไรก็ได้เพราะงั้นตรงนี้ถ้าเกิดถามว่าแนะนำไหมไม่แนะนำให้โยนตรงนี้นะแนะนำให้ไปโยนในตอนที่ไวท์ไบเดอร์ครับมันจะชุบขึ้นมาดีกว่านะตรงนั้นน่าจะส่งผลมากกว่าครับแต่ว่าบอร์ดมันก็แบบโตขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าเขาจะไปไม่ถึงบอร์ดสุดท้ายนะเพราะงั้นอุลาระมันก็ ก็มันก็ต้องใส่ไว้สู้กับ deck อื่นใช่ไหมล่ะถึงมันจะไม่ค่อยมีผลอะไรก็เถอะ แล้วก็ถัดมาครับเป็นแม็กซี่ครับแม็กซี่ก็อย่างที่รู้กันครับส่งผลแน่นอนนะถึงจะไม่ส่งผลก็บอกเขาแต่ก็ส่งผลกับจิตใจเขาแน่นอนครับเพราะว่า deck มาริสสเปรย์เยอะมากๆครับถ้าเกิดโยนแม็กซี่ปุ๊บแล้วแม็กซี่ resolve เนี่ยสบายแน่ๆนะยังไงแบบเรามีของแบบบึ้มบ้ามครับแต่ของที่เรามีอยู่ปุ๊บจะช่วยให้เราสู้ได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นชีนิ้วครับชีนิ้วเนี่ยมันก็ดูจะมีสาระประมาณหนึ่งนะเพราะว่าเวลามันใบอ่ะมันใบ turn นี้จนถึง turn หน้าใช่ไหมสมมุติว่าเราเริ่มก่อนเนี่ยเราเซตชีนิ้วไว้พอเข้า turn ฝั่งข้ามปุ๊บเขามีไอ้พวกนี้ครับตกหลุมปุ๊บเนี่ยเราชี้นิ้วครับชี้ทิ้งไปเลยครับต่อให้มันโดนรีมูฟตัวเนี่ยมันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรมากครับเพราะว่ามันรีมูฟและ negate ครับเขาจะไม่สามารถจ่าย point แล้วก็สเปรย์ขึ้นมาได้นะเพราะว่ามัน negate อย่างที่รู้กัน แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนที่เล่น malice เหมือนกันเนี่ยชี้ดาบก็ใช้ได้เหมือนกันนะในกรณีเดียวกันมันจะ negate แต่ถ้าเกิดมีชี้ดาบจริงครับ เราไปมาริมูแตกตาได้ไหมอ่าสามารถออก main deck อย่างเดียวนะ เพราะงั้นมันก็ได้แค่ main deck แหละ เราตัดใครเดียตัดเป็นไอ้นี่ไหมนี่นี่อันนี้นี่ ที บี สิบเอ็ด ครับ เพราะตาม combo ที บี สิบเอ็ด มันจะเป็นอันเดียวนะ แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาใส่แค่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันแบบเป็นตัวที่อยู่ใน combo แต่ว่าอาจจะมีท่าอื่นอยู่ละมั้งเนาะ ถัดมาก็เป็นอันนี้ Dominus Impulse ครับ เพราะพวกนี้มี text special ใช่ถ้าเกิดเราพวกแบบเวลาเขา special กลับมาพวกเนี่ยเราใช้ Impulse ขวางไว้มันก็พอจะทำอะไรได้บ้างนะ และ Impulse มันก็ค่อนข้างเก่งครับใน meta นี้นะ เพราะว่ามันก็ negate special ยังไงก็เก่งอยู่แล้ว แต่ว่ามันค่อนข้างแพงครับ แล้วก็มันจะจำกัด deck ของเราด้วยนะ เพราะงั้นถ้าเกิดใครมีก็ใส่มาก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็มีใครอีกมาชามี่นี่ก็เหมือนกับแม็กซี่นะ ก็โยนได้ก็โยนโยนไปเถอะยังไงได้จั่วเยอะแน่ๆนะ แล้วก็นิบิรูครับ ก็จากใน combo ของดอเมาที่ให้ไปดูเมื่อตะกี้นะ กว่าที่ไอตัวอโพซ่ามันจะมาครับ มันจะเป็น summon ที่ครั้งที่ ห้า หรือครั้งที่ หกนั่นแหละ เพราะงั้นมันจะไม่ทันนิบิรูครับ ถ้าเกิดไม่รู้ครับปุ๊บ เราก็เคลียร์ทิ้งได้ง่าย ๆเลย ก็พอจะช่วยได้บ้างนะ แล้วก็อีเปอร์ครับอิมเปอร์เนี่ยเป็นตัวปัญหาครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเซตพวกกับดักมาก่อนเนี่ย แล้วเขาลงเป็นดอเมาส์เราจะไม่สามารถใช้อิมเปอร์ใส่ดอเมาส์ได้ครับ เพราะว่าพอเราใช้ปุ๊บเขาจะเปิดกับดักครับเพื่อรีมูฟดอเมาส์หนี แล้วอีเปอร์ก็จะว่าวไปอย่างนี้ เพราะงั้นอีเปอร์เนี่ยมันจะไม่ใช่ส่วนที่ดีเท่าไหร่ในการใช้กับพวกนี้ครับ เพราะงั้นเราก็ต้องไปใช้กับพวก ตัวลิงนะ แต่ถ้าเกิดเขามีกับดักอยู่มันก็ช่วยไม่ได้อยู่ดีใช่หรอ เพราะงั้นถ้าเกิดเราใบเป็นเรดแลนซอมไม่ให้ search field ก็ถือว่าดีใช้ได้ครับ ส่วนไวท์ไบเดอร์ครับ ถ้ามันสเปรย์มาเนี่ยมันจะได้กระดักมาเซตซึ่งตัวนี้ไม่ส่งผลเลยเท่าไหร่ครับ แล้วก็มีอีกตัวครับที่สำคัญนะก็คือไอ้นี่ ไอตัวจระเข้เนี่ยครับ ไอรีซาร์เนี่ย มันจะถอดไอไม่ถอดสิ มันจะกดเทคใช่แล้วก็รีมูฟหนึ่งใบครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเรา Imperm ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหยุดเลยนะ แล้วก็มีเป็น firewall ครับ firewall ถ้าเกิดไปอยู่ตรง firewall มันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะ แต่ว่าบอร์ดอาจจะค่อนข้างใหญ่แล้ว แต่ว่ามันก็พอจะขวางได้แหละ หรือว่าถ้าเกิดจะเอาเป็น ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไร มีพวกไอเนี่ย พวกสเปซเมจใช้ที่จะชุบนู่นชุบนี่ครับ มันก็พอจะใบได้บ้างนะแบบขัดขวางนิดหน่อยครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับล็อกเบิร์นะล็อกเบิร์มันก็ถ้าเกิดโยนปุ๊บฝั่งข้ามก็จะ add การ์ดขึ้นมือไม่ได้ครับ เพราะว่าการ add การ์ดขึ้นมือเนี่ย มันจะมีตัวสีแดงใช่ที่ว่า search field ขึ้นมือหนึ่งใบ แล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหมแมวฮะที่ว่าจ่ายอันนี้สเปรย์ต้องเป็นตัวใหม่นะตัวแฮร์นี่ครับไอ้นี่ก็ถ้ามันโดนรีมูฟก็จ่ายสามร้อยเก็บขึ้นมือครับพอเก็บขึ้นปุ๊บเขาจะมาเล่นต่อนะ ถ้าเกิดเอาขึ้นมือไม่ได้ก็จะเล่นต่อไม่ได้ หรือว่าจะเป็น Malice in the Mirror ครับ ถ้าเกิดเขารีมูฟปุ๊บ มันจะรีมูฟมาริสใช่แล้วก็ search มาริสการขึ้นมือก็จะ search ไม่ได้นะ มันก็ตัดของได้แบบเยอะแยะประมาณหนึ่งนะ อาส่วน ที่เหลือก็เป็นใบที่รู้ๆกันอยู่แล้วครับ ก็คือแลนเซียนะแลนเซียกับเคอ h ฮันเตอร์ครับสองใบนี้ถ้าเกิด resolve โอกาสที่ฝั่งข้ามจะช็อตไปเลยครับ จะสูงมากครับ ยิ่งเป็นแลนเซียเนี่ยแลนเซียปุ๊บเขาก็ต้องใช้เป็นชี้นิ้วกับชี้ดาบเท่านั้นครับเพื่อจะขวางเราได้นะ ส่วนไอ้ Chaos Hunter ครับ มันก็จะโดนขวางโดย Impulse กับ Imperm แล้วแต่ Imperm ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าตอนที่ Chaos Hunter จะสเปรย์ลงมาฝั่งข้ามจะต้องมีการสเปรย์มอนมาก่อนนะ บอร์ดเขาจะไม่โล่งละเขาใช้ Imperm ไม่ได้ครับ ก็คือตรงนี้ทั้งแลนเซียครับกับทั้ง Chaos Hunter ครับใบที่ขัดขวางได้ครับมีจำนวนสามใบเท่ากันนะ เพราะแต่ว่าถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับเปอร์เซ็นต์คนที่มี ไอ Impulse มันจะน้อยกว่านะ แต่ว่าคนที่เขาเล่นจริงจังๆครับเขาก็จะมีครบเซตอย่างนี้อยู่แล้วนะ มีเป็น Impulse สามแล้วก็คู่นี้ใส่อยู่แล้วใช่ปะเพราะงั้นก็แล้วแต่เลือกนะว่าจะใส่อันไหนครับ แต่ว่า ถ้าเกิดสมมติเราเล่น Maliss เหมือนกันเนี่ยไอแลนเซียเนี่ย เวลาเราไปโยน สมมติเรา set board มาเสร็จปุ๊บใช่แล้วพอฝั่งข้ามเล่น Maliss เหมือนกันเนี่ยถ้าเกิดเราโยนแลนเซียปุ๊บเนี่ย มันจะห้ามรีมูฟทั้งสองฝ่ายครับ เพราะงั้นทำให้เราก็จะไม่สามารถรีมูฟได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราต้องการจะเล่นอะไรประมาณนี้ เพราะงั้นก็ ไม่แน่ใจนะ แล้วแต่ใช้แล้วกันนะว่าจะใส่เป็นแลนเซียหรือใส่เป็น Chaos Hunter ครับ เพราะถ้าเกิดลงได้ปุ๊บ ถ้าฝั่งข้ามไม่มีของช่วยแก้ครับ มันก็จะช็อตแบบนิ่งไปเลยนะ เพราะงั้นก็เป็นตัวเลือกแรกๆที่ดีอยู่แล้วครับในการสู้กับ Maliss นะอ่ะทีนี้มาดูตัวเลือกต่อไปครับ ตัวเลือกต่อไปก็คือไอคาชาคาชายูนิคอร์นนะ ดีมากๆครับคาชายูนิคอร์นเนี่ยเป็นทีเด็ดในการสู้นะ เพราะว่า Master Duel ครับไอยูนิคอร์นยังมีให้เล่นใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในการ์ดจริงอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เหมือนยูนิคอร์นมันจะโดนแบนไปนานแสนนานนะ แล้วก็ไม่กลับมาละอ่ะทีนี้ยูนิคอร์นดียังไง จากที่เห็นครับเขาผู้คนนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ใช่สิร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตาม stat นะ ใส่เป็น Red Ransom ครับหนึ่งตัวกับ White Binder ครับ คนละตัวเท่านั้นนะ ไม่มีใครใส่เยอะกว่านี้ครับ พอเอ็กตาไม่มันไม่พอนะ ก็คือสมมติเราตั้งยูนิคอร์นไว้ปึ้ง แล้วฝั่งข้ามลงเป็นดอเมาส์กดเทคปุ๊บ เพื่อที่จะ แบบว่ารีมูฟเพื่อนนู่นนี่น่าครับ ไอยูนิคอร์นจะ active effect ครับ active ปุ๊บรีมูฟเอ็กตาเด็กหนึ่งใบสภาพคว่ำครับ พอรีมูฟสภาพคว่ำปุ๊บไอพวกนี้ครับที่มาโดนรีมูฟไปอ่ะมันจะไม่รู้คือใครครับ มันก็จะหายสาบสูญจากเกมไปเลย เขาจะไม่สามารถดึงกลับมาได้อีกแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เลือกครับ เราจะตัดใครก็ได้ตัดเป็น Red Ransom ก็ได้หรือตัดเป็น White Binder ก็ได้นะ พอมันหายปุ๊บเนี่ย combo เขาจะเป๋ไปเลยนะ ก็ถ้าเกิดไม่ได้ช่ำมากครับ คิดว่าน่าจะยอมแพ้ได้เลยเหมือนกันนะ เพราะว่าพวกนี้เป็นตัวเทียบเขาจะวนมาเรื่อยๆใช่ไหมมันจะลงมาก่อนใช่ไหมแล้วค่อยตกหลุมรีมูฟทิ้งสเปรย์กลับมา แล้วก็ link ต่ออะไรเงี้ย แล้วก็เอาไปรอในหลุม เอาไปเล่นตาหน้า เพราะงั้นถ้าเกิดเราแบบตัดไอ้คู่นี้ได้ครับ สักตัวหนึ่งอ่ะ มันก็จะ สาบสูญไปเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นไอตัว ตอนนี้แบบด้วยความที่มันครบใช่ไหมมีทั้งยูนิคอร์นเฟนเรียแล้วก็ไลฮาร์ใช่ป่ะ เราก็สามารถทำ combo ปกติได้ครับ ที่จะสามารถเรียกเป็นอะไรฮาร์ใช่อะไรฮาร์มันก็จะกลายเป็นไอรอยแยกมาโคคอนมอครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในขั้นต่อไปนะ แล้วก็ไอเทคของมันครับที่ถอดสามไส้ครับ แล้วก็รีมูฟการ์ดหนึ่งใบสภาพคว่ำครับ อันนี้ก็เก่งนะ พอรีมูฟคว่ำปุ๊บ ไอพวกเนี้ยครับ ถ้าเกิดมาโดนรีมูฟคว่ำเนี่ย มันก็จะไม่สามารถสเปรย์กลับมาได้นะ เพราะตอนมันคว่ำปุ๊บเนี่ย มันไม่รู้คือใครครับ มันก็จะหายจากเราไปไกลเลย เพราะงั้น engine คาชาก็เป็นตัวที่คิดว่าน่าจะใช้ได้ครับ แล้วก็ทีเด็ดครับไอ Chaos Hunter ครับ มันเป็นเจ็ดดาวนะ ก็อาจจะพอเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างครับ แล้วก็ทีนี้มาพูดถึงส่วนต่อไปบ้างครับ ก็คือส่วนที่สามนะ ก็เป็น ไอพวกการ์ดที่ส่งผลในการรีมูฟครับ ก็ไอพวกมาโคคอสมอสรอยแยก แล้วก็ไออะไรฮาที่พูดถึงเมื่อกี้ครับอ่านี่จากที่เห็นครับ ก็คงเป็นพวกส่วนน้อยมากๆครับ ที่เขาจะใส่พวกรอยแยกกับมาโคคอสมอสนะ เพราะมันส่งผลกับ Maliss แบบน่าจะเต็มๆเลยนะ แต่ว่ามันจะไม่ส่งผลแบบในทันทีครับ มันจะทำให้ malice เล่นยากขึ้นมากๆครับ และ turn ต่อไปจะไม่ต่อจะต่อของไม่ได้นะ ซึ่งส่วนนี้เดี๋ยวจะพูดถึงในช่วงถัดไปนะที่เป็นในช่วง combo ครับ อ่ะทีนี้ไอ้พวกรอยแยกกับมาโคคอนมอสมันจะส่งผลอะไรกับ malice ครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันครับ ถ้าเกิดมาโดนรีมูฟเขาก็จะสเปรย์กลับมาได้เลยใช่ป่ะ เพราะงั้นไอ้พวกเนี้ยแทบจะไม่ส่งผลเลย แต่ว่าจริงๆแล้วครับ มันมีผลน่าจะมากมายประมาณหนึ่งเลยนะ เอาขั้นแรกง่ายๆเลยครับ ไอการที่ผู้เล่น malice ครับเขาจะเล่นได้สบายเพราะว่าเขาจะสามารถเลือกจังหวะที่เขาจะรีมูฟไอ้พวกนี้ครับเพื่อขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจเขาใช่แต่ว่าด้วยความที่ถ้าสมมติเรากาเป็นคอมมอไปเงี้ย มันตกหลุมปุ๊บมันต้องขึ้นเดี๋ยวนั้นทันทีครับถ้าเกิดไม่ขึ้นตรงนั้นจะขึ้นไม่ได้อีกแล้วนะ เพราะงั้นมันก็จะทำให้คนที่ยังเล่นไม่ได้ช่ำมากครับเขาอาจจะเป๋ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็บังคับขึ้นตรงนี้ค่ะมันก็จะไม่เหมือนแบบที่ศึกษามาอะไรเงี้ยสมมติว่าบางคนเขาแบบยังไม่คล่องมากเขาต้องแบบไล่ตาม step ไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเราบังคับให้ขึ้นว่ามันต้องขึ้นเดี๋ยวนี้เขาอาจจะช็อตได้เหมือนกันนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนแรกครับแต่ว่าส่วนที่สำคัญคือส่วนที่สองครับก็คืออย่างเป็นดอเมาส์เนี่ยอ่ะดอเมาส์ใช่ไอพวกเทคชุบอ่ะพวกทุกตัวเลยครับมันจะชุบได้แค่ turn ละครั้งใช่ที่แบบสเปรย์จากรีมูฟโซนใช่ก็คือสมมติว่าเป็นใครดีเอาเป็นง่ายๆครับเราใช้ดอเมาส์ใช่รีมูฟกระต่ายและกระต่ายโดนรีมูฟจ่ายสามร้อยสเปรย์กลับมาแล้วพอเขา link ต่อปุ๊บเนี่ยไอกระต่ายตัวนี้ครับมันจะไปรีมูฟโซนแล้วมันจะไม่ตกหลุมแล้วครับและพอไป move zone รอบที่สองปุ๊บมันจะสเปรย์กลับมาไม่ได้ครับก็คือมันจะจากเราไปตลอดไปแล้ว แล้วก็ตาม combo ครับไอ้พวกเนี้ยเวลามันเล่นอ่ะมันเล่นเสร็จปุ๊บมันจะเล่นมาก่อนรอบแรกใช่แล้วก็รีมูฟทิ้งสเปรย์กลับมาแล้วก็ link ทิ้งครับเพื่อไปนอนรอในหลุมเพื่อเล่นต่อ turn หน้าครับอ่ะไอ้จังหวะที่นอนรอในหลุมจังหวะที่สองครับถ้าเกิดเรามีมาโคคอนมอสหรือว่ารอยแยกครับไอ้พวกที่รอในหลุมเนี่ยมันจะไป move zone ทั้งหมดเลยครับแล้วมันจะกลับมาไม่ได้อีกแล้วนะเพราะงั้นมันก็น่าจะพอใช้งานได้และขัดขวางแบบปลายทางสุดๆนะแล้วก็ในกรณีเดียวกันครับก็ Shifter ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ๋อแล้วก็ตรงนี้ลืมไปเลยนะว่าไอ้ตรงแรกสุดเลยครับที่ว่าพวกการ์ดที่ห้ามรีมูฟครับพวกไอตัวแลนเซียกับเคียวฮันเตอร์ครับในกรณีที่เราเริ่มก่อนครับไอกำแพงวางครับ Imperial วัง Imperial Wall ที่ว่าห้ามรีมูฟครับมันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะแต่ว่า มัน มันไม่เหมือนพวก Chaos Hunter กับไอตัวแลนเซียครับไอ กำแพงวางครับคือเราใส่มาเพื่อต่อสู้กับ malice โดยเฉพาะครับถ้าเกิดไปเจอ deck อื่นเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ค่อยได้ใช่แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะใส่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ อ่ะทีนี้พอพ้นโซนที่สามครับพวกการที่ส่งผลในการรีมูฟใช่เป็นรอยแยกมาโคคอสมอส แล้วก็คาชาไลฮาครับแล้วก็พูดถึงโซนต่อไปครับทีนี้เป็นพวก anti-meta บ้างครับเป็นพวกไปพวก floodgate นะ ใบ floodgate ใบแรกครับที่น่าจะส่งผลมากๆครับก็คือไอ้ There Can Be Only One ครับไอ้พวกนี้เป็น Cyberse ทุกตัวครับถ้าเปิด There Can Be Only One ปุ๊บจะมี Cyberse ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับทำให้เขาเล่นต่อไม่น่าจะได้เลยนะแบบไม่ได้เลยแหละ แล้วก็มีอะไรกันพวก ไอโซเดนใช่ไหมที่ว่าห้าม Active Effect ใน Remove Zone กับในหลุมอ่ะไอ้นั่นถ้าเปิดได้ปุ๊บก็หนักเหมือนกันนะ หรือจะแบบคลาสสิกสุดๆครับก็คือ Skill Drain นี่แหละ Skill Drain ก็นิ่งเลย เพราะว่ามันก็ต้องใช้เอฟเฟกต์บนบอร์ดใช่ไหมล่ะพอเปิด Skill Drain ได้ปุ๊บมันก็น่าจะระเบิดไปเลยนะแล้วก็ที่เห็นครับเขาไม่ได้มีใบที่เอาไว้ขัดขืนในการพวกนั้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อ่ะแล้วก็ทีนี้มาพูดถึง deck ที่น่าจะเอามาสู้กับ malice ได้แบบดีๆบ้างนะ ก็เท่าที่เห็นครับเราถ้าเกิดจะสู้จริงเนี่ยเราจะต้องใส่พวกใบห้ามรีมูฟใช่มันก็จะขัดกับเราได้นะ แต่ว่า deck ที่พอจะมีประโยชน์บ้างครับ ก็คือ deck ไอนกนะไอฟูวันเดอร์ลีครับ เราจะสามารถเล่นกับพวก Shifter กับไอพวกมาโคคอมมอสร้อยแยกได้ใช่ไหมล่ะพอเราจะไม่เดือดร้อนตัวนั้นนะ ถ้าเกิดเราเปิดได้ปุ๊บเราก็พอจะชิงความได้เปรียบอะไรกับบ้างครับ หรือว่าอีกอันหนึงครับก็เมื่อตะกี้นะที่บอกว่าเป็น engine คาชาครับก็จะเก่งครับ เพราะงั้น deck คาชา คาชาผสมกับอะไรก็ได้ครับที่เราเล่นๆกันอ่ะ มันก็พอจะทำอะไรได้บ้างครับว่าเป็นเซตคาชามาก่อนใช่ไหมก็คอยขวางไม่ฝั่งข้ามเล่นปุ๊บทีนี้เราก็จะเล่นอย่างอื่นได้นู่นนั่นอะไรประมาณนี้ ก็เอาว่าการ์ดที่ขัดเท่าที่นึกออกครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดหรอกแต่ว่ามันจะได้ผลอย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะงั้นตรงนี้จะจบที่ส่วนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงอีกส่วนหนึ่งครับ เป็นส่วนที่อยู่ใน combo บ้างนะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาดูใน combo กันบ้างครับ ไอ้ตรงส่วนดำๆข้างล่างที่เว้นเอาไว้ครับ มันจะเป็นส่วนที่ถ้าเกิดการ์ดไปไหนอยู่ทางซ้ายครับ มาเป็นอยู่ในหลุมนะครับ แล้วฝั่งขวาเป็นในรีโมทโซนนะครับ เราจะได้เห็นแบบชัดเจนว่าเขาว่าตรงไหนตอนนั้นอะอะไรอยู่ตรงไหนบ้างครับ อ่ะตรงนี้ขั้นแรกครับลงเป็นดอเมาครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเป็น Imperm เนี่ย เราโยนตรงนี้มันก็จะนิ่งได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ อ่าแล้วก็ทีนี้ครับขั้นต่อไปนะเขาก็ run ต่อครับ จะ search เป็นไอตัวกระต่ายครับ เป็นตัว Hare นะครับ รีบูททิ้งเสร็จปุ๊บกดเทคครับ จะจ่าย life point สามร้อยแล้วสเปรย์กลับมาอ่ะเอาขึ้นมือตัวนี้เอาขึ้นมือ อ่ะก็ขึ้นมือมา ปุ๊บอ่ะทีนี้ฝั่งข้ามจะลิงก์ต่อครับ ตามหลักนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเรามีเป็นไอ มาโคคอมมอสหรือว่า Shifter ที่ปักไว้ครับ มันจะบังคับให้ตัวดอเมาครับ ต้องขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยครับทำให้ไอตัวกระต่ายเนี่ยครับ ไม่สามารถใช้เทคที่รีมูฟไอตัวดอเมาเมื่อกี้ครับ เพื่อสเปรย์ได้นะ แล้วเขาก็จะนิ่งไปเลย อ่ะที่เราก็ว่าต่อครับ สมมุติว่าเราไม่มีพวกใบพวกนั้นครับ เขาจะ run ต่อได้เรื่อยๆนะตาม combo ครับ ตัวนี้ก็จะสเปรย์เป็นตัวดอเมาส์กลับมาได้นะ แล้วพอสเปรย์เสร็จปุ๊บ เขาก็จะสามารถลิงก์ต่อได้แล้วอ่ะทีนี้จะขึ้นเป็น Red Ransom ครับ ก็เดี๋ยวลิงก์กลับมานะ อ่ะใช้สามตัวเลย อ่ะตรงนี้ครับมันจะมีประเด็นนิดหน่อยครับ อย่างที่บอกครับว่าอูราล่ามันอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตรงเนี้ยอูราล่าเนี่ยมันจะเขาจะซ่อน chain ป่ะ มันจะเป็น Red Ransom chain หนึ่งครับ แล้วก็ไอตัวชื่ออะไรนะไอเนี่ย chain สองครับ มันจะปิด chain ครับทำให้ใช้อูราล่าไม่ได้ครับ เพราะงั้นตรงนี้ถ้ามี Imperm ครับ ก็ใช้ Imperm ได้นะ เพราะว่าจากที่เราเห็นมือตรงนี้ใช่ปะมืออ่ะไม่ได้มีพวก field ต่อครับ ถ้าเกิดเราขวางนี้ปุ๊บเขา search field ต่อไม่ได้ก็เล่นต่อไม่ได้นะ แต่ว่าอูราล่าครับมันก็มีจังหวะให้โยนของมันต่อนะอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราโยน Imperm ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ search field ไม่ได้ครับ แล้วก็เท่าที่เห็นนะในมือป่ะ ถ้าเกิดไม่มี field ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปต่อไม่ได้แล้วจะจบแค่นี้เต็มที่ก็ลิงก์ต่อได้นิดหน่อยครับ อ่ะที่เราก็ว่าต่อนะ ตัวนี้จะ link ต่อครับเป็นอาพูซ่าครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นจังหวะดีที่เราจะโยนเป็นนิบิรูครับเพราะเมื่อตะกี้มาคือ summon ครั้งที่ห้าหรือหกเลยแหละถ้าโยนนิบิรูตรงเมื่อตะกี้ปุ๊บฝ่ายข้ามจะบอดโลกครับและถ้าเกิดเราขวางได้เนี่ยเขามี field ใบเดียวใช่มันจะไปต่อไม่ได้ครับไม่มีอะไรเลยนะ อาจจะสมมติว่าไม่มีนิบิรูครับแล้วเขาก็ run ต่อไปเรื่อย เป็น field ครับ รีมูฟหนึ่งใบครับแล้วรีมูฟเป็นไอตัว ไอเชื่อนะอินบิลเลอร์ใช่ไหม อันนี้ก็ตกหลุม โดนรีมูฟจะได้รีมูฟเพิ่มอีกหนึ่งใบครับแล้วก็ search สีเดียวกันขึ้นมือ แล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดเรามีล็อกเบิร์ดอ่ะเราโยนล็อกกับล็อกเบิร์ดที่เลดแลนซอมจะ search เมื่อกี้ครับเขาจะไม่สามารถ search การขึ้นมือได้ในช็อตนี้ด้วยนะ และถ้าเกิดสมมติเรายังไม่มี ไอ้ล็อกเบิร์ดอีกเขาก็จะ run ต่อได้เรื่อยๆ เป็นกระต่ายครับแล้วก็เฟกของเลดแลนซอมครับถ้าเกิดมาโดนรีมูฟก็จะสเปรย์กลับมาได้นะจ่ายพอยต์สเปรย์กลับมา แล้วก็ได้ไอ้นี่ search ใช่ไหมหรือรีมูฟนะหนึ่งใบอ่ะรีมูฟครับรีมูฟเพิ่ม ก็เป็นแคทครับ แคทตัวนี้จะจ่ายละสามร้อยแล้วก็สเปรย์กลับมา อ่ะถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาเล่นถึงตรงนี้ครับมันก็จะไหลๆแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตาหน้า แต่ว่าถ้าเกิดเขาเราใช้ได้ทุกอย่างที่เราบอกมาครับเรามีพวกมาโคคอสมอสมีชิปเตอร์พวกเนี้ยไอ้พวกนี้จะไม่เกิดขึ้นนะเพราะว่าทุกใบที่ตกปุ๊บเนี่ยมันจะไป move zone ใช่แล้วมันจะสเปรย์กลับมาแทบจะไม่ได้เลยนะ อ่าก็ปล่อยเขา run ไปเรื่อยๆครับ ก็ run ตาม combo นะตาม step อ่ะกระต่ายสเปรย์กลับมา แล้วก็เฟกกระต่ายนะจะเอากระดับมาเซตได้ ตัวนี้ก็เซตเป็นใบสเปรย์เพื่อนนะ อ่ะพอเสร็จปุ๊บก็ link ต่อครับเป็นไอ้สเปซเมดนะ อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเป็นมาโครคอมอสหรือว่าใช้เป็นชิปเตอร์ไว้เนี่ยไอ้สองตัวเมื่อกี้ครับที่มันอยู่ในเนี่ยป่ะไอ้สี่ตัวเนี่ยทั้งหมดอะที่อยู่ในหลุมตอนนี้ครับมันจะ move zone ทั้งหมดครับและตาหน้ามันจะสเปรย์กลับมาไม่ได้แล้วเพราะว่าเอฟเฟกต์สเปรย์มันวัด per turn นะ แล้วเขาจะเล่นพวกนี้ต่อแบบไม่ได้แบบยาวๆครับเพราะไป move zone ทั้งหมดแล้วไม่เหลือตัวให้ชุบนะ อันนี้ก็ ยังไม่มีอะไรครับที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงอีก turn นึงเลยนะเพราะว่ามันจะได้ขัดอีกทีครับก็ตรงที่อูราล่าจะใช้ โยนเนี่ยเพื่อ negate ไอการที่ไอตัวไวท์ไบเดอร์ครับจะสเปรย์กลับมานะเพราะว่าตอนมันสเปรย์ครับมันไม่เทคจั่วนะถ้าเกิดใช้อูราล่าขวางได้ปุ๊บ เขาก็จะจั่วไม่ได้สเปรย์ไม่ได้ มันก็จะนิ่งไปเลย อาจจะเขาก็ไหลไปเรื่อยครับ ถ้าเกิดทันไม่ทันยังไงครับไอรายละเอียดครับมันจะอยู่ในคลิปเมื่อวานนะในคอมโบนี้อันนี้ตัดเสียงภาคตอนนั้นออกครับเพื่อที่จะพูดตรงนี้ได้นะ อ่าหลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับผม อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆครับ คิดว่าน่าจะพอเห็นภาพกันนะว่ามัน ประมาณไหนบ้างนะ พวก hand trap ที่เราใส่เข้ามาครับ ก็ อย่างที่รู้ๆกันครับ ถ้าเกิดใส่เป็นพวกห้ามรีมูฟเนี่ย มันก็จะนิ่งตั้งแต่แรกเลย หรือถ้าเกิดใส่เป็น shifter หรือเริ่มก่อนแล้วเราเปิดเป็นพวกคอสมอสหรือรอยแยกได้ครับ เขาก็จะไม่สามารถไอ้พวกตัวที่ตกหลุมรอบที่สองครับ มันจะกลับมาไม่ได้แล้ว มันก็จะหายไปเลยนะ เขาจะได้ run เพิ่มนิดหน่อยครับ แต่ว่า combo มันจะขาดช่วงนะ หรือว่าพวกอิมเปอร์กับอัวระครับ มันก็จะมีจังหวะที่โยนของมันอยู่ครับ เพราะงั้นตรงนี้ต้องคอยศึกษาต่อครับ มันก็เป็นที่เก่งก็จริงครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้จังหวะตัดเนี่ย แล้วฝั่งข้ามมือไม่ได้ดีมากครับ อย่างในตาที่โชว์ตรงนี้ครับ มือมันก็ไม่ได้ดีมากใช่ไหม ถ้าเกิดเราขัดถูกจังหวะปุ๊บเขาก็ไม่มีของเล่นต่อแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันตาต่อไป มันก็จะเพิ่มโอกาสรอดให้เราได้มากขึ้นนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการต่อสู้กับ malice คร่าวๆนะครับ อันไหนใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างก็ ต้องเอาไปลองกันดูนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ